เรื่องคุณอนุทิน กับอดีตนายกทักษิณจริงๆมันมันถ้าเท้าความมามันลึกกว่านั้นอีกข้างหลังคุณอนุทินผู้นำทางจิตวิญญาณรู้อยู่แล้ว
ครับ
ว่าเป็นคุณเนวินใช่ไหมบุรีรัมย์ผู้นำทางจิตวิญญาณครั้งแรกที่ไปหักคุณเนวิน
คุณเนวินอ่า
แพ้
อืม
ก็คือคุณเนวินอ่ะไปถือหางท่านสมัครสุนทรเวชขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
แล้วก็จะโหวตท่านสมัครปรากฏว่าอีกกลุ่มหนึ่งในพรรคซึ่งจะไม่เกี่ยวกับผมเลยผมอยู่กลางๆเลยก็มองว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วแก๊งเขาเรียก Gang of Four Gang of Four อำนาจมากไปเฮ้ยไม่เอาเราเอากลับมาแล้วก็ไปเชียร์
ครับ
อดีตนายกสมชายพออดีตนายกสมชาย มีมีกองเชียร์มาแล้วก็เป็นเป็นญาติแล้วก็เอ้ยถ้าอย่างนี้ก็เป็นนายกได้เลยดิแต่ตอนนั้นเพราะตอนนั้นไม่ได้มีใน
อืม
list ตะกร้านี่อะไรเงี้ยก็
ครับอ่าไม่ต้องมีแคนดิเดต
ก็ อ่าไม่ได้มีแคนดิเดตก็คือเป็นเป็นอยู่ในพรรคเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็พลิกเป็นอดีตนายกสมชายโดยที่วันที่เข้าสภาจะโหวตวันนั้นอ่ะ
ครับ
ยังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รู้เลยว่าจะจะพลิก
อื
คืออดีตคือนายกสมัครไม่รู้เลย
ม ครับ
ก็พลิกพอพลิกเสร็จปั๊บ ก็เท่ากับว่าไปหักกลุ่มของคุณเนวินเพราะกลุ่มคนเนวินเนี่ยไปหนุน